สบายดีพี่น้องสบายดีสุคนแม่น้องลิงก็กลับมาจากน่านแล้วพี่น้อง
และลิงมีอันนี้มีมีเกม หลวง
มาเฮือนแม่ดำแล้วป้าเมา
เลย น้อง
อะ
ทำอะไร
ลิงมีเกมนะ
สบายดีค่ะ
บอกไหม
ตำส้มตำ
เอ็มีเป
<laughs> จนเหงื่อแตก
บอใช้มาเกลีย
หิวข้าวก็หิว
โอ้ยเป็นน้ำลายแตกได้หอมได้ผูหัวหอย
อืม
อืมกลืนน้ำลาย
ไปสิกินน้ำเฮานี้อันเฮาสิกินเบิดติ
อืม
บ่
เมิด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 
ว่าบ่
สายหิวนี่เมิด อืม
ใส่หิวเบิดแต่ไอ้กับยังบ่มาอยู่
แม่อาจารย์ลิงเข็มแล้ว
ชิมก็เด้อค่ะ
อืมน้ำลายแตก
มันคือเพชรได้ใจข่อยแท้
น้อยน้อยตุ๊ด นั่งไก่พ่มแม่
อือหือ
หรือไหนนั่งไก่พ่ม
อื ม
แม่เวลานั่งไก่พ่ม
แซ่บ
จางน้อยนึง
เวลาเรานั่งไก่พ่ม
กับข้าว อันนี้กับข้าวมาแต่เฮือนสาวแพง
บ้านมากินเรื่องยาบ้านน่ะเขา
โอ้ยมีผัดหมักแตงพี่น้อง
อีหลาเจ้าจะนั่งใกล้หลายน้องลิงลิงว่าเจ้านั่งใกล้
มันหัว
อืม
อ่อนคือบ่งะสิลูก
<coughs> โอ้ยขออภัย
นั่งใส่แป้งนี่
อ่าจะบอกกัน
อืม เถียงกันนะอยู่นำกันนะบ่พอหานาที ผัดชีเฮิงๆดอกเอื้อยเอื้อย <laughs> พอเขาบ่เล่นนำแหละ
อืม น่ากินจัง
มื้อนี้อีหลามาเป็นหมู่ลิงลิง
โซ่สีมืออีกแล้ว
ลิงลิงได้หมู่เห็นอะไรลูก สบายดีปะลุงเร็วๆ
สบายแล้วลุงสบายแล้วลุง
อ่า
เอ้ ย
อย่าว่าว่าเป็นกระโมน่ะ
อืมลิงเว้าไว
สบายแล้วลุงสบายแล้วลุงสาว
สบายไปเนาะ มาโธ่
<laughs> คันคันเว้าไวนะเว้าบ่ได้
แม่น้องลิงอีหยังอันนี้
เว้าบ่ถ่อง อือหือ
ใครสิกินลาบหมูนี่
ลิงนะ
น้ำลายแตก
อืมอืมอืม
ลิงบ่
อืม
เขาอิ่มเบิดก็แห้ง
ก็กินลูกศิษย์
กินพวง
เขาอยาก
กินโหลกินบ่จาม
มาเฮา
อ่ามาเด้
กินบ่
มาหมัก
อมาเด้อ
จาม
เอาหมักสมตำนี่สมตำใส่มะขามหน่อยพี่น้อง
เออ
อืม
อย่าปลาเมา
เออ
จำเพียงลิง
อืม
จะบุกง
ตำมะฮุ่ง
ขีด
ยุบโลดยุบโลด
จากแถมแถม
อ้าเมลิงคือประโปดประโปดแท้
อืม
หิวหิวเดี๋ยวนี้
หิวหิว
หายอย่างไรบุกโมนี้
หิวจนอยากหาย
แล้วนี่สวัสดีตรงแข็งอ่ะ
ไอ้กับไอ้ไปสิเปิ้ล
อืมพี่น้อง
กินน้ำมากิน
ไปเถอะ
อือหือพี่น้องขอซิมก่อนเด้อ
คือมาขักเลยเนาะ
อืม แซ่บ
เด็ดขนาดเลย
อืม
ถึงสีดำก็มีดำดำหักดำแซ่บ
<laughs> หัวหอยก็หลาย หัวหอยก็หลาย
ไม่หัวหอยมันก็ดำตัวแนวมัน
อืม
เป็นขุ่นเป็นเข็มเลยเนาะ อืม อืม โอ้ย ผักอะไรได้ดำเอ้ย
แซ่บแซ่บ
อืม
กินไข่ไหม
เป็นรสชาติแบบบ้าน
อื้อหือ
บ้านบ้านกินไข่ไหม
ๆหอมหมัก คำหน่อย
กินไข่ไหมกินไข่ไหม
มามา
จริง
หิวแห้งเลยพี่น้องบ่รอเลยมื้อนี้ทั้งกินทั้งถือกล้อง
อืม ไปกินลูก มึงดูให้ตาไอ้คือเป็นอันนี้นะ คือที่ต่างๆประดงนะนี่แขนกับเจ็บกินหมู
อื้อหือ อืมมันมัน
แต่แม่มันบ่มักดีมันมักกินแต่แกแกงหน่อไม้บ่
อืม
กับ ปนเขียดบ่
จีจีจี เล็บมัน มันอย่าแหกกัน
บ่มืดบ่
บ่เห็นดอกวันจริง
หมดอยู่
มันไป ไปที่เลือดทอดที่ ไอ้แม่ใหญ่มันตาย
ละอย่าหนังใกล้ลูก
อืม
งับออกว่าหันกันเลยหรอก
นั่นนี่ หาแน่
เนี่ยมันคือตกใจอย่างเขานางหัวเขานางควาย
หายสิเป็น อะไร
อืม
ขออะไร
สบายดีพ่อแม่พี่น้องประดำลืม
หิวแห้ง
เออเอออะไร
สบายดี เอฟ ซี แม่น้องลิง
ห้องห้องดินเนี่ย
มาเด้อมาเด้อกินตำนำกันเด้อพี่น้อง
บ่แหวนน้องลิ้นบ่แหวน
แซ่บขนาดพี่น้อง
กินตำมาหุงตำหอยนำกันเด้อตำผู้ช้างตำมั่วบ่
ลิ้น ห้องลิ้นห้องลิ้นห้องลิ้นห้องยัง
เบากลับบ่ทันมา
ว้าห้องดิน
ไปเลี้ยงงัว
นี่ห้องตีห้องดินถือ
แม่น
เด็กๆนี่คือสิอิ่มหมดแล้วนี่
อิ่มแล้ว
อิ่มลูกชิ้น
โอ้ ย เออยิ่งแง่
กินกับพากันกินหลายดอกกินก็จะอิ่ม
อื้อหือ
ไม่
<laughs> บอกว่าหาหน้าที่อยู่นำกัน
เย้อีกแล้ว
มา
เย้ห้องเลือดนะ เกี่ยวกับกบ สามกับโก กับโกตุ๊กแอ
อีหล่ะ มื้ออื่นสิมาอีกอยู่ลูก
กับโก
ฮ้อนนี่
กับโกกับโกยังกู
หึ มื้ออื่นสิมาอีกอยู่
มื้ออื่นสิมาอีกบ่
น่าเห็นยังนะ
มาเล่นเถอะ
อ่ามันจะหาย
แน่ แน่เอื้อยสิบ่มาหาซ้ำมื้ออื่น
ร้อยห้าจะเด้อ หึ
มื้ออื่นเอื้อยสิบ่มาหาซ้ำ
ร้อยคืออารมณ์บ่ดี
มื้ออื่น บ่มีหมู่แล้วน้องก็บ่มีหมู่แล้วลูก
อืม
หามันมีทหารกัน
<laughs> ไม่ได้
ได้ละ
มีแต่หายมีแต่หายมีแต่หายอยู่
ไม่ได้ ต่างคนต่างบ่ง้อกันเด้คัดไผคัดมัน อืมแม่นบ่ลิงหายเอื้อยบ่
งานที่ลูก
หึ แม่นบ่
หึ
แม่นบ่ลูก
งานจะหาที่ลูกมันยังดีน้ำกันหมวน ไปหากัน
แม่นบ่หายลอยหายเอื้อยบ่ หึอย่าเล่นอย่าเฮ็ดแนวนั้น ในน้องสิมีหมู่สรุปมื้ออื่นน่ะ
เดี๋ยวจกปากด้วยเดี๋ยวจกปาก
อีหล่าบ่มาก็บ่มีหมู่แล้วลิงลิง
นี่หมอกระเด็น ไปเห็นถงหน้า
ไปเล่นทุ่งนา
ฮุบเด้อฟ้าเถอะอืม
<laughs> บ่เห็นดอก
มันมีแขน มันมีแขน
อื้อหือ
อืม
นางอันนี้นางอันนี้บ่มีคำเว้าเปลี่ยน เปลี่ยนเรื่อง
มันมีแขนนี่นะ
แขน
ไหนเด้อ
เปลี่ยนเรื่องบ่มีคำเว้า
นี่
มันมีแขนมีขาไปแล้วมันสิบ่มาเล่นน้ำ
และ
ยั่วแล้วบัดนี้ฮู้ว่าหมู่สิบ่มาแล้วก็ยั่วแล้ว
อืมแล้วอย่าให้เป็นไร
อืมฮ้ายเอื้อยเอื้อยก็บ่อยากมา
อย่าหักเลยแล้วแล้วแล้ว
แขน มันมีแขน
มาบ่มื้ออื่นน่ะล่ะ น้องบ่มีหมู่เด้ลูก
อืม มาเห็นน้ำกันวะ
เด็ก
โอ๊ย สดสดสด
ยี่
อืมหัวหอยหั้นนะได้ใจอีหลีเนี่ยพู้
หก
อืม
มีแต่หัวหอย
คักเอา
เจ็ด
อืม
เจ็ดเจ็ดลาลา
ชื่อน้ำพายเฮ้ย
ที่ตลาด
ลาลา
ซื้อตลาด
อืมแซ่บ
แล้วหยาบฮะ
อืม หัวใหญ่หัวแก่
ว่าเขาใหญ่แต่เก่ามันคอยปุดปุด
มันสด
หึ
มันสดมันอย่างเงี้ยอ่ะมันมันแต่ตู้เย็น
เออ แต่ตู้เย็นแล้วมันหยาบ
อืม
โอ้ยแม่งลิงก็อดบ่ได้ล่ะพี่น้อง มาฮอดนี้ก็สิขอจบคลิปเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่า เห็นป้าเม้ากับมันแม่ดำกินแล้วน้ำลายแตก <laughs> อดบ่ได้ <laughs> หิว
แซ่บดีได้
ไปแล้วพี่น้องสบายดีสบายดี
เอาหิวข้าวนะ จนเหงื่อไหลแค่หย่อยน่ะ
อืมผู้ แนวผู้